การตื่นรู้คือเข็มสั้นนำทาง สู่จิตวิญญาณเบิกบานสดใสดนตรีคลื่นความถี่ปรับสมดุลใจ วางตัวตนไว้ ล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียว
บาดแผลศักดิ์สิทธิ์ เมื่อการให้อภัยคือของขวัญที่เรามอบให้ตัวเอง เคยไหมครับ ที่รู้สึกเหมือนมีผีจากอดีตคอยตามหลอกหลอน หลายครั้งที่ความเจ็บปวดในอดีตยังคงวนเวียนอยู่ในความคิดของเรา ไม่ใช่เพราะเหตุการณ์นั้นยังคงอยู่ แต่เพราะใจของเรายังไม่ยอมปล่อยวาง เรายังคงย้อนกลับไปเล่นภาพยนตร์เรื่องเก่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าในหัว เรายังโกรธ เรายังเสียใจ เรายังรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรม และเรายังคงถามตัวเองด้วยคำถามที่ไม่มีคำตอบว่าทำไมต้องเป็นเรา เราเชื่อว่าการกอดความเจ็บปวดและความขุ่นเคืองไว้แน่น คือการลงโทษคนที่ทำร้ายเราคือการไม่ยอมให้เขาได้หลุดลอยไปได้ง่ายๆ แต่ถ้าหากความจริงกลับตาลปัตรกันอย่างสิ้นเชิงล่ะ ถ้าหากคนที่กำลังถูกลงโทษและถูกจองจำอยู่ในคุกแห่งอดีตนั้น ไม่ใช่เขา แต่คือตัวเราเอง จงรับรู้ความจริงข้อนี้เถิดครับ การไม่ให้อภัยคือการที่คุณเลือกที่จะดื่มยาพิษทุกวันแล้วหวังว่าคนอื่นจะล้มป่วยลงได้ มันคือการที่คุณเลือกที่จะแบกก้อนหินที่ร้อนระอุไว้ในมือของคุณเองตลอดเวลา โดยที่คนที่โยนมันมาให้คุณ อาจจะลืมเรื่องราวทั้งหมดไปแล้วด้วยซ้ำ การให้อภัยจึงไม่ได้เกี่ยวข้องกับเขาเลยแม้แต่น้อย การให้อภัยไม่ได้แปลว่าเรายอมรับหรือเห็นด้วยในสิ่งที่เขาทำไม่ได้แปลว่าการกระทำนั้นถูกต้อง และที่สำคัญที่สุด ไม่ได้แปลว่าเราต้องกลับไปคืนดีหรือมอบความไว้วางใจให้เขาอีกครั้ง แต่การให้อภัยหมายถึง เรายอมปล่อยสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ และเลือกที่จะคืนพลังทั้งหมดกลับมาให้ตัวเอง มันคือการประกาศอิสรภาพ คือการที่คุณบอกกับตัวเองและจักรวาลว่า ฉันจะไม่ยอมให้เหตุการณ์ในอดีตมานิยามความสุขของฉันในปัจจุบันอีกต่อไป ฉันขอวางก้อนหินที่ร้อนระอุนี้ลง ไม่ใช่เพื่อใคร แต่เพื่อมือของฉันเอง โซ่ตรวนที่หนักที่สุดที่เราแบก คือโซ่ตรวนที่เราสร้างขึ้นเองจากความแค้นในอดีต เมื่อเรากล้าหาญพอที่จะก้าวข้ามกำแพงแห่งความเสียใจ เมื่อเรากล้าที่จะเช็ดน้ำตา แล้วมองเข้าไปในใจกลางของพายุ เราจะเริ่มเห็นบางสิ่งบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในนั้น เราจะเริ่มเห็นว่า มันไม่ใช่เรื่องเลวร้ายที่เกิดขึ้นเพื่อทำลายเรา แต่มันคือบทเรียนล้ำค่าที่จักรวาลได้ส่งมาให้เราโดยเฉพาะ บทเรียนที่ปลอมตัวมาในคราบของความเจ็บปวด เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงเราให้กลายเป็นเวอร์ชั่นที่ดีกว่าของตัวเอง ความเจ็บปวด เปลี่ยนเราให้เข้มแข็งขึ้น เหมือนกับดาบที่ต้องถูกเผาในไฟ และทุบด้วยค้อนนับพันครั้ง จึงจะกลายเป็นเหล็กกล้า บาดแผลคือสิ่งที่สร้างกล้ามเนื้อทางวิญญาณให้กับเรา ความเจ็บปวด เปลี่ยนเราให้อ่อนโยนขึ้น ผู้ที่เคยสัมผัสกับความเจ็บปวดอย่างลึกซึ้งเท่านั้น จึงจะสามารถเข้าใจและเห็นอกเห็นใจในความทุกข์ของผู้อื่นได้อย่างแท้จริง มันทลายความแข็งกระด้างในใจเรา และแทนที่ด้วยความเมตตา ความเจ็บปวด เปลี่ยนเราให้เข้าใจชีวิตมากขึ้น มันสอนให้เรารู้จักการสร้างขอบเขต การรักตัวเอง และการมองเห็นคุณค่าในตนเอง บทเรียนที่บางครั้งความสะดวกสบายก็ไม่สามารถสอนเราได้ แล้วการให้อภัยที่สมบูรณ์แบบหน้าตาเป็นอย่างไรล่ะ มันไม่ใช่วันที่เราลืมเรื่องราวทั้งหมดไป แต่มันคือวันที่เราสามารถมองย้อนกลับไปที่เหตุการณ์นั้น แล้วพูดออกมาได้อย่างเต็มหัวใจว่า ขอบคุณนะสำหรับบทเรียนที่ทำให้ฉันเติบโต เมื่อคุณสามารถพูดคำนี้ออกมาได้โดยปราศจากความขุ่นเคืองใดๆหลงเหลืออยู่ เมื่อนั้นล่ะครับ ที่คุณได้แปลเปลี่ยนตะกั่วแห่งความทุกข์ให้กลายเป็นทองคำแห่งปัญญาได้อย่างสมบูรณ์ เพราะความเจ็บปวด อาจเป็นของขวัญที่งดงามที่สุดที่จักรวาลเคยมอบให้กับเรา ของขวัญที่ห่อหุ้มมาในคราบน้ำตา เพื่อที่จะปั้นแต่งเราให้กลายเป็นตัวเราในแบบที่แข็งแรงและสวยงามกว่าวันก่อน และนั่นแหละครับ คืออิสรภาพจากอดีตอย่างแท้จริง มันไม่ใช่การลืม แต่มันคือการเรียนรู้ มันไม่ใช่การยอมแพ้ แต่มันคือการเติบโต และมันไม่ใช่เพื่อใครอื่น แต่เพื่อตัวคุณเอง เป็นอย่างไรบ้างครับเพื่อนนักเดินทาง ในวันนี้มีบทเรียนล้ำค่าชิ้นไหน ที่ปลอมตัวมาในคราบน้ำตา ที่คุณพร้อมจะขอบคุณและปล่อยวางมันให้เป็นอิสระแล้วบ้างไหมครับ การเลือกที่จะวางก้อนหินก้อนนั้นลงในวันนี้ อาจเป็นของขวัญที่ล้ำค่าที่สุด ที่คุณจะมอบให้กับตัวเองได้นะครับ
ขอบคุณจากหัวใจสำหรับทุกการรับฟังและการติดตามจนจบการแบ่งปันในครั้งนี้ พลังงานดีๆ ที่ทุกคนส่งให้ผ่านการสนับสนุนในทุกรูปแบบ คือสิ่งที่หล่อเลี้ยงช่องของเราเสมอมาจริง ๆ ครับ หากมีคำถามหรือแง่คิดที่อยากแบ่งปัน สามารถพิมพ์ไว้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ และสำหรับผู้ที่จะร่วมสนับสนุนการเดินทางนี้ต่อไป สามารถดูช่องทางต่างๆ ได้ในคำอธิบายใต้คลิปเลยนะครับ ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีนะครับ
สวัสดีขอต้อนรับสู่มิติที่ซ่อนเร้น Fifth Elements คือเพื่อนแท้ของฉัน เดินทางภายในยกระดับจิตวิญญาณ เชื่อมต่อพลังงานสู่กระบวนการตื่นรู้ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดสิ่ง ที่เราอัปเดต เนื้อหาใหม่ๆ จากช่องเรานั้นพิเศษ สดใหม่จัดว่าเด็ด แด่ Lightworkers